ให้น้องใช้ท่าทางที่บ่งบอกถึงการได้เรียบร้อยแล้วเว้ย เป็นคนนั้นเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่น การดีดนิ้วแบบนี้นะคะ หรือแม้แต่การยกมือชูมือขึ้น เราจะกระโดดก็ได้ หรือบางครั้งน้องอาจจะจับที่หัวใจแล้วดีดนิ้วแบบไหนก็ได้ให้น้องลองทำดูหนึ่งท่าทางที่เป็นท่าทางแห่งชัยชนะ ท่าทางแห่งความเป็นไปได้อะเมื่อน้องทำท่านั้นอะน้องจะรู้สึกสำเร็จแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องทำท่าทาง ร่างกายและสมองไม่รู้นะคะ ว่าน้องดีใจจริงๆ หรือน้องแกล้ง แต่จะเข้าใจว่าน้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ได้รับเรียบร้อยแล้ว ได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้ว เป็นคนนั้นแล้ว และสมองจะหลั่งสารเคมีตัวดีๆออกมา ความรู้สึกดีๆจึงเกิดขึ้น และเมื่อความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น ไอเดียดีๆก็เกิดขึ้นสิคะ พอมีไอเดียเราจะอยากลงมือทำแบบที่ไม่ฝืนตัวเอง